1ช้อนโต๊ะ1ช้อนแกงแบบนี้ นี่ก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะ1ช้อนแกงแหละใส่เข้าไปทีนี้ต้นมันก็ไม่สมบูรณ์อ่ะคือถ้าเราไม่ได้เพิ่มปุ๋ยใช่ไหมเขียวจะอวบ ใบอวบใบใหญ่มากสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเราครับ วันนี้ก็มาเจอกับสาระความรู้ดีๆในเรื่องของการเกษตรกันอยู่แล้วเนาะเมื่อกี้กำลังนั่งถอนต้นหญ้าอยู่ ในกระถางต้นหอมเนาะก็เลยคิดถึงคำคอมเมนต์ของเพื่อนว่าอยากได้วิธีการทำให้ต้นหอมอวบใหญ่ ปลูกต้นหอมไว้กินเองกระถาง2กระถางนะครับ อยากได้วิธีการทำให้ต้นหอมอวบใหญ่เพราะว่าจะไปซื้อปุ๋ยเคมีมันก็ เปลืองเงินโดยใช้ประโยชน์ใช่ไหมล่ะเนาะวิธีการทำให้ต้นหอมถ้าเป็นการปลูกแบบในกระถางนะ ลงในกระถางเดียวแบบนี้นะครับวิธีการทำให้อวบใหญ่ไม่ยากเลย แต่เพื่อนๆรู้ไหมว่า เดี๋ยวก่อนจะไปถึงสาระความรู้ผมขอโมโม่ก่อนเนาะ ต้นหอมมันสามารถปลูกคู่กับผักชีได้เนาะ ประโยชน์ของการปลูกต้นหอมคู่กับผักชีนะครับหนึ่งผักชีมันจะประคองใบต้นหอมไม่ให้หักไม่ให้ล้ม นี่ สังเกตดู มันจะไม่มีหักไม่มีล้มอย่างนี้นะครับถ้าเราปลูกผักชีควบคู่อย่างนี้เนาะมาดูกันว่า สิ่งที่ผมบอกว่ามันสามารถใช้สิ่งของที่อยู่ในห้องครัวของเรามาบำรุงต้นหอมให้มันมีกอที่มันอวบ อวบใหญ่อวบอิ่มแบบนี้นะครับดูน่ารับประทาน ใช้อะไรไปดูกันนี่ไปเข้าครัวไปเอาสิ่งนี้มา สิ่งนี้คือน้ำมันหอยนะครับ ซอสหอยนางรม เนาะเพื่อนรู้ไหมว่าซอสหอยนางรมตัวเนี้ยมันคือปุ๋ยถ้าเป็นปุ๋ยที่ผมหมักประจำก็คือเป็นปุ๋ยน้ำทะเลนะครับปุ๋ยน้ำหมักอาหารทะเลเป็นประมาณนี้เนาะก็ใช้เป็นตัวปลาทะเลมาหมักควบคู่กับประเภทของกากน้ำตาล ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าใครไม่อยากจะหมักนะตัวนี้มันคือปุ๋ยชั้นดีเลยนะครับที่เขาหมักจนมันสะอาดมากจนเราสามารถนำมาประกอบอาหารได้ เนาะ วิธีการใช้งานเตรียมน้ำมาเลยนะครับ ถ้ารถ ประมาณสักน้ำประมาณสัก2 ลิตรเนาะเพื่อนๆก็เตรียมน้ำมาประมาณนี้เนาะ ใช้ซอสหอย ง่ายมากสูตรนี้นะครับ ใช้ซอสหอย1ช้อน1ช้อนโต๊ะ1ช้อนแกงแบบนี้ เท่านี้พอนะครับ นำมาละลาย ไปให้ละลายเลย สูตรนี้จะเพิ่มความอวบให้กับต้นหอมมากนะครับวันนี้จะมาในเรื่องสาระของต้นหอมนะ ไม่เกี่ยวกับพืชประเภทอื่นนะครับแต่ถ้าเป็นประเภทอื่นมันจะออกไปในทรงของเร่งการอวบของใบ ประเภทของผัก อายุสั้นน่ะ ประเภทของกวางตุ้งอย่างนั้นน่ะ ใบต้นใบจะอวบนะครับแต่ถ้าต้นเป็นต้นหอมเนี่ย มันกอมจะอวบพอกออวบมันก็สามารถดูดอาหารได้มากขึ้นใช่ไหมล่ะ ใส่ตัวซอสหอยของเราเข้าไปอันหนึ่งเนาะ มีกะปิไหม กะปินะครับใส่ไปด้วย วิธีการใช้กะปิโอ้กะปิของผม นอนเต็มเลย วิธีการใช้กะปิคือนำกะปิมาละลายกับน้ำก่อน แล้วนำมาผสมนะครับ นี่ก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะ1ช้อนแกงนะใส่เข้าไป ประโยชน์ของกะปิก็คือไคโตซานนะครับไปเปิดปากไคโตซานช่วยเพิ่มจำนวนรากฝอยในกระถางให้มากขึ้นกว่าเดิม เนาะเพราะถ้ามีรากฝอยมากขึ้นกว่าเดิมก็เท่ากับการ มีแหล่งอาหารเข้ามาสู่ลำต้นได้มากกว่าเดิม พืชก็เท่ากับโตมากขึ้นกว่าเดิมนะนี่ สูตรนี้ดีมากนะครับเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยเรานำไปรดรากกันเลยดีกว่าไปลุย ชุดนี้คือชุดต้นหอมที่ผมปลูกไว้นะอย่างที่ผมบอกปลูกต้นหอมใส่กับผักชีนะครับ มันมีประโยชน์มาก 2 in 1 ในกระถางเดียวเนาะ <laughs> นำสูตรนี้มารดเลยนะครับ ต้นอวบเติบโตเพิ่มรากฝอยเพิ่มจำนวนรากฝอย ให้มากขึ้นกว่าเดิมเนาะ รดไปเลย เนี่ยใครอยากถ้าใครที่ปลูกต้นหอมไว้กระถางสองกระถางอยากให้ต้นอวบต้นโตนำสูตรนี้ไปลองใช้ดูนะครับได้ผลดีมากๆแต่ก็ไม่ใช่ว่าผสมรดทุกวันนะ รดประมาณอาทิตย์ละครั้งพอนะครับ รดทุกวันไม่ดีนะ เอ้าพี่ทำไมถึงว่าอย่างนั้นล่ะรดทุกวันถึงมันถึงไม่ดี จะพาไปดู เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งนี้ดีกว่า รดทุกวันไม่ดีนะมันโตเกินนะครับ พอมันโตเกินทีนี้ มันโตเกิน ทีนี้ต้นมันก็ไม่สมบูรณ์อ่ะคือถ้าเราไม่ได้เพิ่มปุ๋ยใช่ไหม เห็นไหมมันโตเกินนะครับ มันโตเกินมันก็จะหักงอแง่งอแง่อย่างนี้ นี่นะครับคือรดบ่อยเนาะ ทีแรกรอบแรกนะผมทำคลิปผมก็ลืมไปว่าผมทำโซนไหนผมจะทำประมาณสัก1 ถึง 2 ลิตรนะแล้วผมจะรดเป็นโซนนี้ ทำคลิปคลิปหนึ่งรดคลิปหนึ่งอีกต่อไปก็ไปรด โซนฝั่งนู้นก็จะทำคลิปรดอีกรอบหนึ่ง อาทิตย์ต่อมาผมก็จะมารดฝั่งนี้อย่างเงี้ย แต่รอบนั้นน่าจะลืมนะครับทำให้ต้นมันอวบเกินไปเห็นไหม ต้นอวบเกินไปล้มหมดเลยดูเอ้าวันนี้ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะมาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ วันนี้ก็จะมาเป็นหัวข้อในเรื่องของต้นหอมเนาะ ปลูกต้นหอม ดูแลอย่างไรให้ต้นอวบ รดอาทิตย์ละครั้งนะอย่าลืมนะรดบ่อยเกินไปไม่ดีนะครับต้นล้ม <laughs> ถ้าเป็นของเคียวก็จะเป็นประมาณนี้ เคียวจะอวบใบอวบใบใหญ่มากนี่เป็นกระถางเล็กๆอย่างนี้เนี่ยดู <laughs> เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับอยากรู้เรื่องเกษตรเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามกันได้ บางเรื่องที่ผมไม่รู้ก็จะมีเพื่อนๆในกลุ่มของพวกเราเนี่ยแหละที่จะมาตอบคำถามแทนผม เพราะว่าเพื่อนๆแต่ละคนมีแต่ชาวเกษตรทั้งนั้นเลยนะครับ อาจจะเคยเจอปัญหาแล้วก็สามารถแก้ปัญหาได้จริงแล้วเนาะจะมาตอบคำถามจบ ให้เพื่อนๆได้ไขข้อสงสัยกันเนาะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ